สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ หลังจากที่ไม่ได้กลับมาบ้านประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่ครับสิ่งที่แปลกตาก็คือ ส้มไอ แตงโมนะครับ ที่บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์ม โดยแม่วารีนะครับได้ ปลูกนะครับที่ผมอัปเดตให้ดูช่วงที่ มีการปลูกมันไปแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับ แม่ก็ปลูกแซมมันเหมือนเดิม โซนเดิมครับนี่ครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับแตงโม ถือว่าโตเร็วมากครับแต่ใบหงิกนี่เกิดจาก มดแดงนะครับ มดแดงไฟ มาดูดกินน้ำเลี้ยงเขานะครับ ผมมาวันนี้โอ้โห แตงโมติดลูกแล้ว ลูกเท่ากำปั้นแล้วนะครับ แม่ก็จะเอาไว้แค่เครือละสองสามลูกเท่านั้นนะครับ นี่ครับเห็นลูกไหมครับนี่ ก็เป็นพันธุ์ กินนารีกาตอร์ปิโดนะครับ พัน พันตลาดนั่นแหละนะครับ นี่ครับ นู่นครับ ครับติดลูกเยอะเลยครับแต่ สาเหตุที่ใบไม่สวยนะครับ แล้วก็ลูกจะสวยหรือไม่นั้น <laughs> นี่ครับลูก เกิดจาก อ่าตอนที่เขาเริ่ม ติด ติดยอดแล้วก็เตรียมที่จะแตกยอดนะครับจะติดติดลูกนะครับ นี่ครับ แมงมดแดงไฟนะครับนี่ครับลูกใหญ่มาก มาดูดกิน ยอดอ่อนเขานะครับดูดกินน้ำเลี้ยงเพราะว่าไม่ฉีดสารเคมีนะครับ เรากินเองครับปลูกกินเอง ก็เลยไม่ฉีดยาฆ่าแมลงอะไร นี่ครับ นู่นครับ ทองแดงมาส่วนด้วยครับ ทหารเสือครับคอยเฝ้า ทหารทองแดง คอยมาเฝ้า ตรวจตรา <laughs> ก็ต้องเอาหมามาด้วยครับมาสวนเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตก แล้วนะครับ หญ้าก็เริ่มเขียวขจีขึ้นมานะครับ หญ้ารกว่าไม่ง่ายฮะก็ต้องระวัง สัตว์มีพิษนะครับ ถ้าหมามาด้วยนะครับหมาเขาก็จะ เจอก่อนเราเห็น เห็นสัตว์มีพิษนะครับก่อนเรานะครับ นี่ครับ ติดลูกดกนะครับแต่ก็แม่ก็จะ คัดไว้ กอละ ลูกสองลูกนะครับต่อเครือนี่ครับ นู่นครับลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยครับลูกนี้โอ้โห นี่หนึ่งสัปดาห์นะครับที่ผมไม่ได้เข้ามาที่สวนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาบ้าน นี่ครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดู ลูกนี้ก็น่าจะประมาณ กิโลแล้วนะครับลูกนี้ หนึ่งกิโลนี่ก็ ลูกโตแล้วครับนู่นครับโอ้ย เยอะเลยครับโซนนี้ก็ปลูกไว้โซนเดิมแหละครับ แต่รอบนี้ไม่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 ให้น้ำนะครับ แม่จะใช้วิธีไม่ให้น้ำดู นะครับเขาก่อนปลูก ให้น้ำก็ต้องรดน้ำลากสายยางนะครับ นี่ปล่อยธรรมชาติครับฝนตก ฝน ตกมาสองวันแล้วครับแต่ไม่แรงนะครับตกแบบ ระลืมพายุเข้าครับที่ ด่านขุนทดโคราชนะครับ น่าจะโดนทั้งหางพายุ ก็นี่นะครับทำให้แตงโม ลูกโตเบ้อเริ่มเลยครับนี่ครับลูกนี้ นี่ครับ รอบนี้ก็ ปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ อ่ามีอะไรมาลองเลยครับเพราะว่า คราวก่อนใช้ โฟมรองหญ้าฟางรองนะครับ ดูแลอย่างดีก็ได้กินชุดเดียวเพราะว่า เออ นี่นะครับมันแรงครับ ช่วงต่อเดือนช่วงต่อมามันแรง นี่แม่ก็ปลูกไว้ในป่ามันมันโซนนี้ก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยอีกเหมือนเดิม ครับ นี่ครับลูกนี้ใหญ่ครับลูกนี้สองลูกนี้เท่ากันเลย นี่ครับลูกนี้ด้วยครับ ลูกก็โตเลยครับ นี่ครับมันก็ โซนนี้มันมันไม่ค่อยงอกนะครับมันตายเลย เดี๋ยวจะมาแซมได้อยู่ครับยัง ให้เอาแตงโมออกก็น่าจะแซมนะครับ หรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที นี่ครับ ให้ดู นู่นครับนี่ แตงโมเป็นพืชที่ปลูก แล้วก็เก็บผลผลิตได้เร็วนะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบวันก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับผมนี่ครับ นี่ครับพนักงานสำรวจนับลูกแตงโม สามขาครับแต่ก็อยากมาสวน ด้วย อยากออกมาจากบ้านนะครับสามขา กัดก็โดนรถชน นะครับ นี่ เต็มเลยครับโซนนู้นหนึ่งก็โซนนี้ด้วยนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็งามเลยครับ นี่อาเดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวใกล้ๆช่วงวันที่จะ เก็บผลผลิตเราจะมาลองพิสูจน์ครับว่า แตงโมปีนี้จะสวยเหมือนทุกๆปีหรือเปล่านะครับ ดูครับนู่นครับ นี่ครับ ฝนสองวันนี้ทำให้แตงโมดูสดใสเลยนะครับ นี่ถ้าได้ฝนเว้นวันเว้นวันหรือว่า อีกสามวันแล้วลุตกอีกทีหนึ่งนะครับ แตงโมชุดนี้จะสวยครับ อาจจะได้วางขาย หน้าร้านคุณยายฉันนะครับ ตอนนี้ที่หน้าร้านคุณยายฉัน ตรงข้ามอนามัยพันชนะนะครับก็มีมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์ดีในสวนของเรานี่นะครับ เอาไปวางขายแล้วนะครับโดย จำหน่ายในราคาไม่แพงครับกิโลละ สิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับถือว่าแจกกันทานนะครับก็เป็นมะม่วงพันธุ์ดีนะครับที่ที่สวนเอามาปลูกนี่แหละครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ได้วางขาย ที่ หน้าร้านคุณยายฉันนะครับ หน้า อนามัยพันชนะ ตำบลพันชนะอำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมา ท่านที่อยู่ไกลก็ คงไม่มีเคอรี่ ส่งนะ ก็น่าใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะ ซื้อไปลองไปชิมกันได้นะครับ มะม่วง พันธุ์ดีนะครับปลอดสาร นะครับที่ สวนของบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ ปลูกแล้วก็ดูแลแล้วก็ให้ความ ใส่ใจเป็นอย่างดีนะครับ ในการ ปลูกในการ ดูแลรดน้ำ ห่อหุ้มนะครับ ลูกสวยลูกไม่สวยนะครับ แต่ยังเป็นมะม่วง กินสดนะครับกินกินสดอยู่มะม่วงทานดิบนะครับ มะม่วงสุกยังไม่มีออกเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงมันนะครับ ที่สวนก็จะเป็นมะม่วงมันมะม่วงทาน ทานดิบซะส่วนใหญ่ มะม่วงทานสุกเช่นอกร่องน้ำดอกไม้เนี่ยยังไม่ออกนะครับ อันนี้ก็พามาชมสวนแตงโมครับ น่าจะอีกประมาณ สองหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับ น่าจะมีผลผลิตออกนะครับ ส่วนโซนนู้นนะครับก็จะมีฟักทองผสมอยู่ด้วยนะครับ แม่ก็ปลูกฟักทองไว้ โซนทางนู้นนะครับ นี่ครับลูกนี้โอ้โห คู่นี้นี่สวยมากเลยนะครับนี่ นี่ครับ ลูกไซส์ ไซส์เกือบเกือบครึ่งกิโลครับตอนนี้ ถ้าฝนลงมาอีกสักสองช่วง แตงก็จะสวยเลยครับ นี่ครับ เห็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับ สองวันก็ทันลูกที่อยู่ด้านเหนือขึ้นไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูครับโอ้โห ผมมารอบที่ผมอัปเดตตอนนั้นยัง ผมมาจับอึ่งครับแตงโมยัง เพิ่งแตกยอดนะครับ งอกแล้วเพิ่งเพิ่งจะแตกยอด นี่นะครับหนึ่งต้นที่ออกไปนี่ หนึ่งต้นก็จะ แตกแขนงออกไปนะครับ พอแตกยอดแม่วารีก็จะใช้วิธีการเด็ดยอดนะครับ เพื่อให้แตงแตกแขนงนะครับ ดูลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้ใหญ่นะครับนี่ ลูกนี้น่าจะ หกเจ็ดขีดแล้วครับ นี่ครับลูกนู้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วมีลูกเล็กๆอีกนะครับลูกเล็กๆก็กำลัง ติด ทอยๆกันนะครับ แตง ลูกไม่สวยแม่ก็จะเก็บนะครับเก็บไป ต้มไปแกงกินทานนะครับเพราะว่า ก็กลายเป็นเอาเรียกว่าอะไร เก็บแตงแตงอ่อนนะครับ ไปลวกจิ้มนะครับนี่ครับ โซนนี้ครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้พามาอัปเดตก่อนที่ก่อนให้นะครับ นู่นครับ แตงไทยก็ปลูกนะครับแตงไทยปลูกอยู่โซนนู้นแต่ปลูกไม่เยอะ นะครับ นี่ครับ พาชมแตงโม รู้สึกจะปีที่แล้วไม่ได้ปลูกนะครับแตงโม ปลูกแต่ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ นู่นครับปีนี้นี่แตงไทยครับนี่ แตงไทยนี่ติดดอกเยอะเลยนะครับ แต่ยังไม่เห็นลูกนะครับแตงไทย แตงไทยจะเป็นแตงหนักกว่านะครับก็คือแตงที่ ให้ผลผลิตช้ากว่าแตงโมนะครับ นะครับแต่ก็งอกในสถานการณ์ปกติได้ นี่ ลูกน้องครับมาสำรวจพื้นที่ด้วย นี่ครับแตงไทย เหมือนเดิมครับที่สวนช่วงนี้ เริ่มมีหน่อไม้ออกแล้วนะครับแต่ยังไม่มีวางขายที่หน้าร้านคุณยายฉันนะครับ กล้วยครับ กล้วยวันนี้ที่สังที่ผมมาเดินสำรวจดูก็ มีอยู่ประมาณ สี่ สี่สี่ปลีครับที่จะตัดได้ นะครับตัดหัวปีนะครับ นะครับก็พาชม วันนี้ก็พามา ชมสวนแตงโมนะครับที่ปลูกผสมผสานกับ ไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็ปลูกไว้ประมาณสัก รวมๆกันก็น่าจะได้นะครับประมาณ หนึ่งงานนะครับทั้งสองฝั่ง ที่แม่ปลูกไว้นะครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้ อีกประมาณ หนึ่งถึงสองสัปดาห์นะครับ แตงโมน่าจะ มีให้รับประทานนะครับ อาจจะมีวางขายอยู่ที่หน้าร้านคุณยายฉันนะครับ ตรงข้ามอนามัยพันชนะนะครับผม แตงที่สวนเองนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้พามาอัปเดตสวนแล้วก็พามาชมสวนแตงโมครับ ที่ปลูกผ่านไป สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ครับให้ผลผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นเห็นลูกแล้วครับ แล้วก็ รออีกไม่นานนะครับ ก็จะ น่าจะเก็บลูกไปวางขายได้นะครับ หรือเอาไปรับประทานได้นะครับ ช่วงนี้ก็กินแตงโมอ่อนไปก่อนนะครับ นี่ครับ <laughs> ลูกไหนไม่สวยนะครับ ก็จะคัดไปเป็น เก็บไปเป็นแตงโมอ่อนนะครับ เอาไปแกงนะครับ ผม ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนแม่วารีนะครับ เข้ามาชมแล้วกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ หรือกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณด้วย การละแค่นี้นะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ โอ้ยลูกเบลอเลย แป๊บเดียวไม่กี่วัน ดูสิ แม่ ผ่านไปแค่หนึ่งสัปดาห์นะ ดูลูกเล็กๆข้างๆกำลังติดอีก นี่ค่ะ ลูกนี้ก็ไม่น่าจะนานนะ อาทิตย์หนึ่งก็โตทันลูกนี้แล้วครับ นี่เนาะเออ โตเร็วมากแตงโม น้องแตงโม